จบกันไปแล้วค่ะสำหรับการแข่งขัน MotoGP ซึ่งผลการแข่งขันคือฟรานเซสโก บันยาญ่า นักบิดชาวอิตาลีจากดูคาติเลโนโวคว้าแชมป์โลกสมัยที่ สอง ได้สำเร็จค่ะ ด้วยผลงานเหนือคู่แข่งอย่างฮอร์เก้มาติน จากพรามัตเรซิ่งค่ะ โดยรอบที่ ห้า ไปชนท้ายมาร์คมาเกส จนล้มทั้งคู่ทำให้มาตินต้องออกจากการแข่งขัน หมดสิทธิ์ลุ้นแชมป์ฤดูกาลนี้เป็นที่เรียบร้อยค่ะ บันยาญ่าทำสถิติเข้าเส้นชัยไปด้วยเวลา สี่สิบ นาที ห้าสิบแปดจุดห้าสามห้า วินาที มี สี่ร้อยหกสิบเจ็ด คะแนน ขณะเดียวกันยังสามารถป้องกันแชมป์โลกได้สำเร็จเป็นคนที่ สาม เหมือนกับเดอะด็อกเตอร์ วาเลนติโน รอสซี่ และมาร์ค มาเกสค่ะ โดยคะแนนอันดับโลกมีอยู่ดังนี้ค่ะ แชมป์โลก ฟรานเชสโก บันยาญ่า จากดูคาติเลโนโว ทีมมี สี่ร้อยหกสิบเจ็ด คะแนน อันดับที่ สอง ฮอร์เก้ มาติน จากพรามักเรซิ่ง มี สี่ร้อยยี่สิบแปด คะแนนค่ะ อันดับที่ สาม มาโก เบชคี จากมูนี่ วี อาร์ สี่สิบหก Racing ทีมมี สามร้อยยี่สิบเก้า คะแนนค่ะ